สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เข้าสู่ในตัวคลิป Tradingview หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็คือคลิปนี้เนี่ยจะเป็นซีรีส์ที่เบื้องต้นผมจะนำ Tradingview นะครับ เป็นโปรแกรมหรือว่าเป็นเว็บไซต์นะครับ ที่เราใช้ในการดูกราฟเทคนิคหรือ technical analysis นะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในโปรแกรมที่ผมใช้มากที่สุดนะครับในการดูกราฟนะครับ เริ่มต้นเลยคือ Tradingview เนี่ย อันนี้ผมเข้าผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือผ่านเว็บไซต์ ใครจะเข้าผ่านทางเขาเรียกว่าแอปพลิเคชัน หรือทางมือถือทาง iPad ก็ได้เหมือนกันนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราเข้ามา tradingview dot com เนี่ยก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ เอาด้านบนก่อนละกัน ด้านบนก็จะเป็นแถบเมนูนะครับ ถ้าหากใครอยากดูกราฟหรือชาร์ตเลยก็เข้าตรงนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะดู Market ตลาดก็สามารถเข้าบริเวณนี้ได้นะครับ จะมีทั้งส่วนของเป็นเทรด สต็อกนะครับ มีคริปโตเคอเรนซีค่าเงินนะครับ Index หรือดัชนีนะครับ future อนุพันธ์แล้วก็บอนด์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข่าวครับ ข่าวแบบ snap ก็คือหมายความว่าข่าวแบบข่าวสั้นนะครับ ที่อยากให้ทุกคนรู้ว่าเป็นยังไงก็ Tradingview เขาก็รวบรวมมาให้นะครับ หรือเป็น Market ว่าตอนนี้ Market แต่ละหมวดสินทรัพย์เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ Screener ก็คือเป็นหมวดที่เขาเรียกว่าเป็นการสกรีนหาหุ้น หาหุ้นเล่น หาค่าเงินที่ที่เหมาะสมเข้ากับ indicator ที่เราต้องการเล่นนะครับ หรือหาคริปโตเคอเรนซีแล้วแต่นะครับ ในส่วนนี้นะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันใหม่ที่เพิ่งเพิ่มมาไม่นานเขาเรียกว่า Stock Heat Heat Map หรือว่า Crypto Heat Map นะครับ ผมพาไปดูนิดนึงแล้วกันว่าเป็นยังไง เผื่อให้ทุกคนดูเป็นไอเดียนะครับ ต่อมาก็ Community คือ Tradingview เนี่ยมันจะมีคนที่เป็นผู้เขียนบทความครับ เนี่ยคล้ายๆอย่างเงี้ยที่ผมกำลังเอาเมาส์วนเนี่ยก็คือเขาจะวิเคราะห์กราฟนะครับของสินทรัพย์อะไรก็ได้ เราก็สามารถเข้าไปอ่านได้นะครับ คือตรงนี้เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าให้เราเข้ามาดูได้หรือจะเป็น Trader Education นะครับ ก็คือเขาให้เรามาเรียนรู้นะครับว่าใครอยากจะเรียนอะไรข้อไหนก็มีวิดีโอมีเป็นบทความให้อ่านกันนะครับ แต่ก็อาจจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยจะไม่มีนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของตัวราคานะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากจะซื้อ Tradingview ครับ อย่างผมเนี่ยใช้เป็นสมาชิกแบบสมัครสมัครไว้เป็นรายปีนะครับ ก็จะต้องเสียเงินไว้นะครับ หรืออย่างใครอยากจะโหลดก็ Desktop App นะครับ ก็คือสามารถโหลดโหลดเป็นโปรแกรมได้ไม่ต้องเข้าผ่านเว็บนะครับ ทีนี้ในส่วนของตัวหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ผมให้เลื่อนลงไปดูข้างล่างนิดนึง ก็นี้จะเป็นการเอาหัวข้อข้างบนเนี่ยมาสรุปรวบยอดเป็นเนื้อหาข้างล่างนะครับ เช่นบทความที่ทางบรรณาธิการเลือกมานะครับ สรุปตลาดนะครับ ก็จะมีโหมดหลายฟังก์ชันเลยนะครับ Bond Crypto Currency นะครับ แล้วก็มีในส่วน Snap ที่เมื่อกี้ผมบอกไปว่าแต่ละข่าวอย่างเช่นมีข่าวจาก Amazon จากหุ้น Snapchat หุ้นดัชนี NASDAQ นะครับ มีของ Ford อะไรก็แล้วแต่นะครับ มี Breaking News นะครับ ที่เกี่ยวพันกับการลงทุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของชาติสหรัฐอเมริกาของหุ้น Shopify หรือว่าของตัวหุ้นอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันนะครับ ก็จะให้เรามาดูหรือเป็นสงครามนะครับ ตอนนี้มีเรื่องของ ณวันที่ทำคลิปเนี่ยคือวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ ก็จะมีเนี่ยรายงานวันที่ เจ็ด ของสำนักพิมพ์สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับ หรือ เอ็ม ที Newswire ก็แล้วแต่นะครับ ก็ดูกันได้นะครับ หากเราลงมาอีกเรื่อยๆนะครับ ก็จะเห็นเป็นไอเดียนะครับไอเดียของดัชนีไอเดียของ Forex หรือพวกการเขาเรียกว่าการเก็งกำไรค่าเงินนะนะ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นเบื้องต้นนะครับ ก็เห็นว่าเยอะพอสมควรนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นหน้าของตัวที่จะเข้าหัวข้อต่างๆ ก็เหมือนกับเอาข้างบนมาไว้ข้างล่างนั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านขวามือก็จะเป็นโซนที่เดี๋ยวผมจะพูดทีหลังแล้วกันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ แต่หลักๆก็จะมีแถบเมนูตรงนี้นะครับ เยอะเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่า favorite หรือว่าเราเป็นคนคีย์เองนะครับ คือคีย์เข้าไปเองด้วยความสนใจของเรา เช่นคีย์ดัชนีเข้าไป คีย์หุ้นเข้าไป คีย์ อี ที เอฟ คีย์ค่าเงินอะไรเข้าไปของเราเองนะครับ เนี่ยมันก็จะมีหมวดที่ผมมีธงนะครับ flag ว่าเราต้องการสีอะไรนะครับ หรือว่ามีหุ้นหรืออะไรที่เราสนใจนะครับ เราก็พิมพ์คีย์เข้าไปเอง อันนี้คือคีย์ด้วยเองตัวเองทั้งหมดนะครับ ไม่ได้มีใครทำให้นะครับ ต่อมาก็คือสมมติว่าเราเลือกหุ้นนะสมมติผมเลือก Apple เนาะ มันก็จะมีแถบข้อมูลมาให้ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถดูได้ว่าเนี่ย อันนี้เป็นหุ้น Apple นะครับ อยู่ในตลาดอเมริกานะครับ เป็นประเภทหมวดอิเล็กทรอนิกส์ เทคโนโลยี Telecommunication Equipment นะครับ มีข่าวให้เราดูนิดหน่อยนะครับ ตรงแถบสายฟ้าตรงนี้นะครับ ราคาหุ้นปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดสามเก้า นะครับ อ่ะ มี pre market ก็คือสหรัฐตลาดอเมริกาเนี่ยจะมีช่วงก่อนเปิดตลาด ซึ่งสามารถซื้อขายได้เขาเรียก pre market นะครับ ก็เนี่ยราคาปิดตลาดตอนนั้นปิดไปวันที่ สี่ นะครับ February สี่ สิบเก้าจุดห้าเก้า ยู ที ซี ลบห้าเนี่ยตาม time zone นั้นเนี่ยก็คือติดลบไป ห้าสิบเอ็ด เซนต์นะครับ หรือลบจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าตอนเปิดตลาดมา Pre market ก็มีการบวกนะครับ ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ มีราคา day range นะครับ อยู่ที่ระหว่าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดหกแปด ระหว่างวันนะ ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดหนึ่ง ในย้อนกลับไป ห้าสิบสอง สัปดาห์หรือ หนึ่ง ปีที่ผ่านมาเนี่ย ราคาต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหกจุดสองหนึ่ง แล้วก็ราคาสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดเก้าสี่ นะครับ ตัว Key Stat อื่นก็อย่างพวก Volume เป็นยังไง Market Cap เป็นยังไง มีอัตราการจ่ายปันผล Dividend Yield เท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Price to Earning หรือ พี อี Ratio นะครับ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดหนึ่ง อี พี เอส นะครับ Earning per share นะครับ ที ที เอ็ม นี่คือ Trailing twelve month หรือ สิบสอง เดือนที่ผ่านมา หกจุดศูนย์แปด นะครับ Share Float เป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็สามารถเลื่อนเก็บเลื่อนเปิดได้นะครับ Earning นะครับเขาก็ทำสรุปให้ก็จะมี สอง จุด จุดเขียวกับจุดสีเทานะครับ จุดเขียวก็คือรายงานผลประกอบการจริงๆ ส่วนจุดเทาก็คือสิ่งที่นักวิเคราะห์ประเมินไว้นะครับ เช่น ไตรมาสที่ สอง ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปรากฏว่านักวิเคราะห์เนี่ยตีไว้ที่เนี่ยพอเราเอาเมาส์มาวาง hovering นะครับ ก็จะเจอคำว่า surprise สีเขียว สี่สิบเอ็ดจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เนาะเห็นไหมนะ ในวันที่ ยี่สิบแปด April สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ว่ารายงานจริงเนี่ยปรากฏว่าได้ หนึ่งจุดสี่ ยู เอส ดอลลาร์ per share นะครับ estimate อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า ก็คือ surprise สี่สิบเอ็ดจุดเก้าสาม แบบนี้คือดีนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นสีแดงก็คือสีเขียวเนี่ยมันยืนอยู่เหนือสีเทาเนาะ แต่ถ้ามันมันต่ำกว่าคาดก็อย่างเช่น เดี๋ยวผมยกตัวอย่างเป็นหุ้นไหนดีให้ดูแล้วกัน เผื่อมันต่ำกว่าคาด อันนี้ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ อ่ะ ไม่เป็นไร มันแฮงไปแล้วนะครับ อะไรกันนี่ อ่ะครับ หลังจากขัดข้องทางเทคนิค ผมเอาหุ้นที่ชื่อตัวย่อว่า วี ที อาร์ เอส นะครับ หรือว่าชื่อว่า Viatris นะครับ มาให้ดูแล้วกัน อ่ะ อย่างเงี้ย เราจะเห็นภาพก็คือเขา estimate ไว้เยอะนะครับ estimate ไว้ หนึ่งจุดสองสี่ นะครับ ปรากฏว่าได้แค่ ศูนย์จุดเจ็ดหก ก็คือ surprise ไปทางแดงก็คือต่ำกว่าค่า สามสิบแปดจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือการดูตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับ แล้วก็มาดูกันที่ตัวแถบที่เป็น statement นะครับ income statement ก็เลือกได้นะครับ จะไป balance sheet หรือ cash flow ก็ได้ อันนี้คือใช้ข้อดีของ tradingview ฝั่งขวาเนี่ยคือใช้ screening เร็วๆนะครับ ดูคัดกรองเร็วๆ จะเป็น annual ก็ได้เนี่ย สิบหก สิบเจ็ด ปีนะครับ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ หรือจะเป็น quarterly ก็ได้เนี่ย คิว สาม คิว สี่ คิว หนึ่ง คิว สอง อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปที่ more financial นะครับ มันก็จะมีเนี่ย overview เป็นยังไงนะครับ เป็นเอาที่ สี่ อันตะกี้มาลงไปนะครับ annual ก็ได้ quarterly ก็ได้นะครับ หรือเป็นเชิงของฝั่งโซนแบบกำไรขาดทุนนะครับ ก็อันนี้ก็ถ้าเกิดใครมีความรู้บัญชีอยู่แล้วในการดูงบการเงินเนี่ย พอเห็นอันพวกนี้ก็จะ get เลยนะครับว่าอ่ะ gross profit คืออะไร total revenue คืออะไรนะครับ operating income คืออะไรนะครับ ก็จะสรุปมาให้ก็เป็นปีนะครับ จะเป็น quarterly หรือไตรมาสก็ได้ จะเป็น annual รายปีก็ได้นะครับเนี่ยเขาสรุปตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ จนถึง สองพันยี่สิบ ส่วน ที ที เอ็ม ก็คือ สิบสอง เดือนที่ผ่านมา trailing twelve month นะครับ Balance sheet ก็มี asset มี liability มี equity นะครับ cash flow ก็มีอ่า cash flow จากตัว operating ครับจาก investing จาก financing ก็มีหมดนะครับแล้วสุดท้ายก็สรุปเป็น free cash flow ให้ มี stat สถิติให้นะครับว่า financial ratio เนี่ย พวก valuation พี อี ratio price per sale ratio price per cash flow ratio เป็นยังไง price per book ratio อี วี อี วี per EBITDA อะไรเนี่ย มีหมดนะครับ อาร์ โอ เอ อาร์ โอ อี แล้วคุณครับ net margin นั้นก็มีหมดให้ทุกคนดูนะครับ เป็นทั้งกราฟ เป็นทั้งตัวตัวเลขนะครับในตารางครับ ก็ถือว่าน่าสนใจสะดวกนะครับ แล้วก็สำคัญก็ฟรีนะครับ ไม่ไม่ได้เสียสมัครสมาชิกอะไรนะครับในส่วนนี้ ต่อมาก็เป็น performance นะครับว่าในส่วน หนึ่ง ปีต้นปี หก เดือน สาม เดือน หนึ่ง เดือน หนึ่ง week ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ Technical นะครับก็คือในส่วนของด้านการวิเคราะห์ทางเทคนิคเนี่ยหากเราดูกราฟแล้วเราไม่แน่ใจว่าทางเทคนิคที่เขาใช้ระบบคำนวณให้เนี่ยเขามองว่าหุ้นตัวนี้เหมาะกับการ buy ก็คือเหมาะกับการซื้อนะครับ ถ้า strong buy ก็เหมาะกับการซื้อมากนะครับ neutral ก็เฉยๆ ไม่น่าซื้อไม่น่าขาย ถ้าฝั่ง sell ก็น่าขายหรือน่าขายมากๆอย่างนี้นะครับ Analyst rating ก็คือ rate ที่นักวิเคราะห์ให้นะครับ ก็มีตั้งแต่ควรขายอย่างมาก ควรขายกลางๆนะครับ neutral ควรซื้อแล้วก็ควรซื้ออย่างมากนะครับ โดยมี one year target price อยู่ที่ สิบแปดจุดเจ็ดเจ็ด อย่างล่าสุดก็อยู่ สิบห้าจุดหนึ่งสาม นะครับ ถ้า สิบแปดจุดเจ็ดเจ็ด ก็จะเท่ากับว่ามี upside นะครับอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดศูนย์ห้า นะครับ ก็แนะนำซื้อ upside อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดศูนย์ห้า นะครับ ส่วนต่อมาที่ผมใช้บ่อยนะครับก็คือ profile คือเราอยากรู้ว่าเว็บไซต์ของบริษัทที่เราอยากจะเข้าไปหาข้อมูลเองเนี่ยคืออะไรก็เนี่ยเข้าทางนี้ก็ได้ Employee คือลูกจ้างมีอยู่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน คนนะครับในบริษัทนี้ บริษัทนี้ก็เล่าให้ฟังว่า Viatris Incorporated นะครับเป็นบริษัท Healthcare Global นะครับของระดับ สุขภาพของเวชภัณฑ์ระดับโลกอะไรเงี้ยครับซึ่ง engage อยู่ใน provision access to medicine อะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปคือเป็นการบรรยายนะครับว่าบริษัทตัวโมเดลธุรกิจเนี่ยทำประกอบธุรกิจยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นละกันเดี๋ยวผมมาพูดด้านข้างอีกเพิ่มอีกเพียบเลยครับว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ส่วนต่อมาที่เมื่อกี้เราไม่ได้พูดไปแต่ว่าเรากดคลิกไว้ครับ ถ้าใครจำกันได้ก็คือในส่วนของที่มันเป็น screener แล้วเราเข้า Stock Heat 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 Map นะครับ อันนี้คือมีความความน่าสนใจมากนะครับ คืออะไรคือเราสามารถ ที่จะดูนะครับว่าเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยมีหุ้นอยู่ตั้งหลายตัว ห้าร้อย ตัวเนี่ย ยิ่งมันเป็นตัวแผ่นใหญ่เนี่ยคือ Market Cap เยอะใช่ไหมครับ อันนี้อยู่ในส่วนเทคโนโลยี Service Electronic Technology Retail Trade นะครับ หุ้นในกลุ่มนี้มีอะไรบ้างอย่างเนี้ย Microsoft บวกใช่ไหมครับ วันที่ วันที่ สี่ ที่ผ่านมานะครับ สี่ กุมภาพันธ์นะครับ หนึ่ง วันก่อนนั้นเนี่ยก็จะมี Finance นะครับเนี่ยใครเอาเมาส์ไปวางก็จะเห็นว่าเป็นยังไง ก็แสดงว่าวันนี้ วันที่ สี่ ที่ผ่านมาดูเป็นการเรียกว่าปิดตลาดไปแบบบวกลบสลับกันไปนะครับ คือมันจะมีบางวันที่มันเขียวหมดปัดหมดเลยนะครับ หรือบางวันมันแบบแดงเละเทะไปหมดเลยก็มีเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เลือกได้นะครับ เนี่ยมันไม่ได้แค่เฉพาะ เอส แอนด์ พี นะครับ คุณจะเลือกหุ้นในดัชนีประเทศอะไรก็ได้เขามีให้เยอะมากนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ เราอยากให้ไอตัวขนาดเนี่ยมันกว้างใหญ่ขนาดไหนขึ้นอยู่กับ Market Cap อ่า ถ้าเกิดเราอยากให้ Market Cap ใหญ่แล้วก็เลือกเป็น Market Cap ถ้าอยากดู เอ๊ะ อยากรู้ว่า Dividend Yield บริษัทไหนเยอะ แล้วก็กด อย่างเงี้ย ก็เท่ากับว่าบริษัทที่ มีขนาดใหญ่นะครับ กรอบสี่เหลี่ยมใหญ่ก็แสดงว่าปันผลเยอะ อย่างเงี้ยก็ดูได้อย่างงี้ก็ได้ บริษัทไหนที่แทบมองไม่เห็นเลยแสดงว่าปันผลน้อยมากนะครับ เราลองเอาเมาส์ไปวางที่ Finance แล้วกัน มีอะไรไหมไม่มี อ่ะ โอ้ โทษครับ อ่ะ เราไปวางใช่ไหม วางเสร็จมันก็จะมีด้านตรงกลางนะครับ ใครใครดูตรงกลางของที่หน้าจอผมเนี่ยนะ ไอ อาร์ เอ็ม นะครับ Price สี่สิบห้าจุดหกห้า ก็มี Dividend Yield มากถึง ห้าจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ยครับ เราก็เห็นภาพแล้ว ก็ลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับ Performance ก็มีตั้งแต่ หนึ่ง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง หนึ่ง วัน หนึ่ง week อะไรแล้วแต่กันไปนะครับ ก็ไปลองเล่นกันดูได้ Sector นี่ก็มีให้ Group หรือ No Group นะครับ ถ้า No Group ก็คือแบบมั่วซั่วเละเทะไปหมด ก็ก็คือไม่ไม่ grouping นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็จัดเรียงแบบหลายแบบนะครับ แล้วแต่คนจะเล่นแล้วกัน ฟิลเตอร์ก็มีนะครับ มันเยอะมากครับ ลองเล่นดูครับ มันมันดีมากๆนะครับ สำหรับในส่วนนี้ ส่วนใครจะ setting อะไรก็เซตได้นะครับ ใส่ symbol จะใส่เป็น description นะครับ แบบไม่อยากใส่ตัวย่อ อยากใส่เป็นตัวเต็มบริษัทก็ได้ อย่างเงี้ยก็ขึ้นมา Apple แล้ว ถ้าไม่เอาก็ symbol เอ พี แอล นะครับ ประมาณนี้ ใครอยากกดแชร์ก็กดได้ครับ จะ save image copy link ก็ได้หมดเลยนะครับ เนี่ย เขาก็โชว์แถบให้เราเห็นนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็คือสีเทา แดงเข้มมากๆคือลบเยอะ เขียวเข้มมากๆคือบวกเยอะนะครับ ถ้ากดตัวขยายหน้าจอเต็มมันก็จะขยายแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ คริปโตก็เหมือนกันนะครับ หลักการเดียวกันนะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูแล้วกัน ก็หลักการก็จะเป็นการโชว์ให้เห็น heat map คือภาพรวมกว้างๆว่าตลาดตอนนี้มันเป็นยังไงนะครับ อ่ะส่วนสุดท้ายก่อนจากกันนะครับสำหรับบท intro episode หนึ่งนะครับ คือตัว TradingView เนี่ยจะมีเขาเรียกว่าแพ็กเกจให้เราเลือกนะครับ โดยปกติเขาจะให้เราเล่นฟรีฟรี trial นี่ผมไม่แน่ใจนะว่าล่าสุดให้เล่น เจ็ด หรือ สิบสี่ วันนะครับ คือเวลาเราเล่นใช่ไหมครับ เราเข้าไปเนี่ยเราสามารถเล่นได้ทุกโปรเลยนะ เริ่มตั้งแต่โปรธรรมดาก็ได้โปร plus ก็ได้ หรือโปรแบบพรีเมียมก็ได้นะครับ ยิ่งยิ่งด้านขวาก็จะยิ่งแพงนะครับ มันก็จะมีฟังก์ชันให้เราใช้เยอะ ทีนี้ผมบอกไม่ได้ว่าแต่ละคนเนี่ยเหมาะการใช้แบบไหนนะครับ บางคนใช้ฟรีก็พอแล้วเพราะว่าไม่ได้เน้นมาก ก็แค่ขอแค่มีเปิดกราฟดู บางคนแบบสาย technician แบบสาย technical มากๆ คือต้องดูเยอะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมใช้ annual นะครับ annually ก็คือมันจะถูกกว่าถ้าเทียบกับ monthly เห็นไหมราคาอย่าง Pro Plus ก็จะต่างกันประมาณ ห้า เหรียญต่อเดือนนะครับ สิบสอง สิบสอง เดือนก็หกสิบ เหรียญและความต่างนะครับ ก็คือถ้าซื้อแบบเหมาจ่ายไปเลยอะแล้วโดนตัดทุกเดือนมันก็จะน้อยลงเท่านั้นแหละหลักการง่ายๆของการค้าขายทั่วไปนะครับ ทีนี้อย่างส่วน Pro เนี่ยก็จะมี ห้า indicator นะครับ ถ้าส่วน Pro Plus ก็จะเป็น สิบ indicator นะครับ แล้วก็นี้เปิดได้ สอง ชาร์ตนี่เปิดได้ สี่ ชาร์ต ซึ่ง Premium เนี่ยมันก็จะเปิดได้เยอะมาก ยี่สิบห้า ชาร์ต ยี่สิบห้า indicator แปด ชาร์ตนะครับ ซึ่งซึ่งมันเยอะมากๆนะครับ อันนี้ก็จะไม่มีการโฆษณา ad free ซึ่งพวกเนี้ยผมแนะนำให้ลองเล่นกันดูนะครับ มันไม่มีโปรไหนที่เหมาะกับ อ่าเขาเรียกว่าโปรไหนที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนนะครับ มันจะไม่เหมือนกัน เพราะงั้นอันนี้ผมให้เป็นนานาจิตตังแล้วกันนะครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ TradingView บท Introduction บทแรกนะครับ ก็หวังว่าทุกคนคงจะได้ประโยชน์อ่าเพื่อให้คุ้นชินกับการใช้ ผมอยากให้ทุกคนใช้ ตัวเจ้า TradingView เนี้ยให้ลงทุนแล้วก็ใช้คล่องนะครับ พอหลักเขาเรียกว่าหลักการการใช้ TradingView พอใช้เป็นแล้วเนี่ยทุกโปรแกรมที่มันเป็นกราฟเนี่ยทุกคนก็จะเข้าใจง่ายขึ้น แล้วก็สามารถใช้ได้อย่างมั่นใจ แล้วก็ลงทุนได้อย่าง ถูกต้องมีกำไรในระยะยาวได้นะครับ แต่วันนี้ก็ หมดเวลาแล้วครับ ยังไงผมขออนุญาตฝากทุกคน subscribe นะครับ หรือกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะครับในคลิป episode สองสำหรับ TradingView นะครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็น ฝากขายของนิดนึงครับสำหรับ ตัวคัมภีร์หนีดอยใน ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งผมตั้งใจจะทำขึ้นมาสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับ ที่ต้องการจริงจังในเรื่องของการลงทุนนะครับ โดยผมจะแบ่งเป็นทั้งหมดเนี่ยแปดหัวข้อใหญ่ แปดหัวข้อย่อยแล้วกัน แต่ว่าเป็นในกรอบ ห้า หัวข้อใหญ่นะครับ ซึ่งมันจะมีตั้งแต่เรื่องของข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองที่ผมว่าจำเป็นมากๆ อาจจะคนอาจจะไม่ค่อย เน้นนะครับ แต่ผมว่ามันมีความจำเป็นก็คือเรื่องของ money management นะครับ แล้วก็เรื่องจิตวิทยาการลงทุน ซึ่งการที่เราจะเข้าใจการลงทุนที่ดีเนี่ยเราต้องเข้าใจสินทรัพย์ก่อนนะครับ ดูว่าในแง่ของผลตอบแทนและความเสี่ยงที่เราจะได้รับจากการลงทุนในแต่ละสินทรัพย์เนี่ยเป็นยังไงนะครับ เพื่อจะได้วางแผนแบ่งหน้าตักในการลงทุนสำหรับตัวเราเองที่เหมาะได้นะครับอันที่สองก็เป็นจิตวิทยาการลงทุนนะครับ คือปกติแล้วเนี่ย แม้ว่าจะเรารู้เทคนิคกราฟรู้งบการเงินรู้พื้นฐานทุกอย่างแล้วเนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยมันคือใจของเราครับที่บางทีเนี่ยเราไม่เคยคุยกัน หรือว่าเราไม่เคย เข้าใจตัวตัวเราเองนะครับ เพราะงั้นจิตวิทยาการลงทุนเนี่ยจะเป็นการบ่งบอกว่า อารมณ์ตลาดคือยังไงวัฏจักรรอบเศรษฐกิจเป็นยังไงนะครับ จะได้คุยกับตัวเองก่อนเข้าไปลงทุนนะครับ หัวข้อต่อไปก็จะเป็นเรื่องของพื้นฐานนะครับ ผมแบ่งออกมาเป็น สี่ หัวข้อย่อยนะครับ ก็คือเป็นหัวข้อแรกคือ macroeconomic หรือเศรษฐศาสตร์มหภาคนะครับ คือเราจะมองเกี่ยวกับตั้งแต่การวางนโยบายรัฐบาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายดอกเบี้ยนโยบายธนาคารกลางนะครับ เงินเฟ้อ อัตราการจ้างงานนะครับ อัตราแลกเปลี่ยนนะครับ พวกนี้จะเป็น เกี่ยวกับกลุ่มที่จะ ผลักดันให้เศรษฐกิจแต่ละประเทศเนี่ยมันหมุนเวียนต่อไปได้ ซึ่งแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์กันนะครับบทเนี้ยผมจะเอามาพูดทั้งหมดว่าดัชนีต่างๆที่เราควรรู้เนี่ยเป็นอะไรนะครับทำให้เราเข้าใจข่าวเศรษฐกิจ แล้วก็เข้าใจการลงทุนในสินทรัพย์ที่เราเลือกไปลงทุนเนี่ยมากขึ้นนะครับ หัวข้อต่อไปก็จะเป็นกองทุนนะครับ เริ่มต้นเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่มั่นใจในการลงทุนนะครับ ก็จะมีกองทุนนะครับที่เหมือนกับออกแบบมาให้เรานะครับ ว่าให้เราลงเริ่มต้นเรียนรู้การลงทุนก่อนนะครับ ซึ่งผมจะ พูดทั้งหมดเลยนะครับกับการลงทุนว่าจะเป็น กองทุนมีกี่ประเภทเจาะลึกวิธีการเลือกลงทุนนะครับ การอ่าน Fund Fact Sheet นะครับว่ามันจะต้องอ่านยังไงนะครับ ถึงจะสามารถตีความได้ว่ามันเหมาะกับเราไหมนะครับ การเปรียบเทียบกองทุน กลยุทธ์การเข้าซื้อหรือการขายรินกำไรออกมาเนี่ยจะเป็นยังไง สุดท้ายก็เป็นการเลือกโบรกเกอร์ที่อาจจะเหมาะกับเรา หรือว่ามีโบรกเกอร์ไหนที่อาจจะไม่เหมาะกับเรานะครับ ก็จะพูดกันในหัวข้อ สามจุดสอง หัวข้อต่อไปก็จะเป็นเรื่องของหุ้นรายตัวนะครับ ก็คือจริงๆมันสามารถใช้ได้ทั้งหุ้นไทยแล้วก็หุ้นนอกนะครับ แต่ผมก็จะพูดโดยภาพรวมทั้งหมดนะครับว่าแต่ละประเภทของหุ้นเนี่ยหุ้นมีกี่ประเภทนะครับ ข้อดีข้อด้อยเป็นยังไง อุตสาหกรรมเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับในในแต่ละบริษัทเนี่ย เช่น กลุ่มบริษัทกลุ่ม ทางการเงินธนาคารนะครับ กลุ่มน้ำมันพลังงาน กลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ มันเคลื่อนไหวยังไงในรอบเศรษฐกิจนะครับ การจะหาหุ้นเนี่ยมีเทคนิคยังไง เช่นมองแบบ top down หรือมองขึ้นแบบ bottom up นะครับ ก็จะมีแต่ละวิธีที่ไม่เหมือนกันนะครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องของการวิเคราะห์โมเดล business อ่าของตัว business model ในแต่ละธุรกิจนะครับ ว่าเฮ้ยมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างจากคู่แข่งยังไงนะครับ การประเมินมูลค่าหุ้นอันนี้จำเป็นนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ไปซื้อหุ้นที่มันแพงเกินไป หรือว่าโอเคมันแพงแต่ว่ามันมีเงื่อนไขบางอย่างที่เรารับได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็การเลือกโบรกนะครับ การทำเขาเรียกว่าการดูเรื่องของ corporate action ว่าบริษัทจะออกประกาศเนี่ยปันผลหรือว่าการเพิ่มทุนเนี่ยเราจะได้เข้าใจนะครับ แล้วก็รวมถึงครอบคลุมถึงดัชนีอะไรบ้างที่เราควรดูในตลาดหุ้นทั่วโลกรวมถึงเวลาเปิดปิดนะครับ แล้วก็ส่วนหัวข้อสุดท้ายในพื้นฐานก็คือการอ่านงบการเงิน ซึ่งค่อนข้างจำเป็นมากๆนะครับ งบการเงินก็เหมือนกับการตรวจเช็คสุขภาพทางธุรกิจนะครับ เพราะงั้นถ้าเราไม่รู้ว่าหุ้นตัวนี้ สุขภาพทางการเงินเขาเป็นยังไงเนี่ยเราไปเลือกซื้อเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เรามีความเสี่ยงมากขึ้นนะครับ หัวข้อต่อไปเป็นหัวข้อที่สี่นะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยชอบมาก อาจจะเป็นเขาเรียกว่าใช้เป็นหลักในการ ลงทุนเลยก็ว่าได้ครับ ก็คือกราฟเทคนิคนั่นเองนะครับ โดยผมจะใช้โปรแกรม Tradingview เนี่ยเข้ามาประกอบการสอนนะครับ ก็จะพูดถึงตั้งแต่ แท่งเทียนเป็นยังไงนะครับ chart pattern เป็นยังไงนะครับ การหาแนวรับแนวต้านนะครับ ทฤษฎี Dow Theory เป็นยังไง การใช้เครื่องมือ indicator ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ เนี่ยเคยได้ยิน เอ๊ะมันคืออะไร อ่านหนังสือไม่รู้เรื่องครับ ผมจะเอาเครื่องมือเครื่องไม้พวกนี้ครับมาอธิบายฟังให้หมดเลยนะครับ ว่ามันดียังไง แล้วก็เหมาะกับเรายังไงนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้หมด แต่ว่าการรู้ไว้แล้วนำมาใช้ที่เหมาะกับเราเนี่ยน่าจะดีที่สุดนะครับ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายจะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ เกี่ยวกับว่ากลยุทธ์ส่วนตัวที่ผมใช้ลงทุนเนี่ยผมเอามาจากไหนอ่านข่าวที่ไหนต้องตามอะไรนะครับ หรือว่าพอมีการกรองข้อมูลไหนให้เราแบบไม่ต้องอ่านเยอะบ้างครับ ก็จะเป็นหัวข้อที่ห้านะครับที่ผมใช้ประจำนะครับ นี่ก็จะเป็นคัมภีร์หนีดอยใน ยี่สิบ ชั่วโมงสำหรับการลงทุนในสินทรัพย์ ในทุกประเภทนะครับ อาจจะไม่มีคริปโตแต่ว่าเดี๋ยวค่อยทำทีหลัง ยังไงก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ จะตกเพียงชั่วโมงละ สองร้อย บาทเท่านั้น เราสามารถเลือกเรียนได้นะครับ เช่นเรียนหัวข้อแค่หัวข้อ สี่ ก็คือ สี่ ชั่วโมงกราฟเทคนิคเป็น แปดร้อย บาทอะไรอย่างเงี้ยครับ ใครสนใจนะครับก็ add ไลน์มานะครับที่ไลน์นี้หรือว่าจะยิง คิว อาร์ Code มาสอบถามกันก็ได้นะครับ เวลาเรียนก็จะเรียนกันใน Facebook กลุ่มปิดนะครับ เพราะผมจะมีบันทึกเป็นวิดีโอไว้นะครับ เรียนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ จะเรียนเท่าไหร่กี่รอบก็ได้นะครับ มีอะไรก็มาถามกันที่ไลน์ได้นะครับ ไม่ต้องกังวลว่า เรียนไปแล้วไม่ไม่เข้าใจไม่มีใครบอกนะไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นนะครับ ก็ หมดไปแล้วนะครับสำหรับคัมภีร์หนีดอยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ฟังจนจบเลยครับ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ